มาต่อกันที่ EP 5 นะคะ เป็นลัคนาราศีธนูนะคะ งานของคุณช่วงนี้นะคะ จะเกิดความล่าช้าไม่ค่อยได้ดั่งใจ ฉะนั้นคุณห้ามใจร้อน เพราะถ้าคุณใจร้อนงานของคุณยิ่งจะทำให้เกิดการล่าช้าเกิดขึ้นไปอีกนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีอาการปวดเมื่อย เคล็ดขัดยอกรู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัว ให้คุณใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ ให้คุณบริหารจัดการเวลาให้ดี จะทำให้งานของคุณสำเร็จลุล่วงไปได้นะคะ แต่ถ้าคุณไม่บริหารจัดการเวลาให้ดี จะทำให้งานของคุณมีปัญหา ให้คุณมุ่งมั่นลงมือ ตั้งใจทำงานของคุณจะออกมาดี คนโสดมีโอกาสจะเจอรักแท้ รักที่จริงใจ เขาจะทุ่มเทให้กับคุณนะคะ เอาใจใส่คุณ จะเป็นรักที่ดีกว่ารักที่ผ่านมานี่คือลัคนาราศีธนูนะคะ มาต่อกันที่ลัคนาราศีมังกรนะ งานช่วงนี้ถ้าคุณมีปัญหาคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาการเงินก็จะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของด้านการเงิน คุณจะได้รับโชคนะคะ หรือว่าข่าวดีมาจากคนที่อายุน้อยกว่าที่เป็นผู้ชาย ให้ระมัดระวังงานของคุณจะเกิดความผิดพลาดจนเกิดความเครียด รู้สึกกดดันจนอยากลาออกจากงาน ให้คุณมีสติ ค่อยๆแก้ ค่อยๆคิดหาทางออกนะคะ มันจะมีทางออกที่ดีให้กับตัวคุณอยู่ และที่สำคัญให้ระมัดระวังทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนหรือคนรัก นี่คือลัคนาราศีมังกรนะคะ เหลืออีก2ลัคนาราศีสุดท้ายไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอรินโดยการกดถูกใจแล้วก็กดแชร์ขอบคุณค่ะ